อีกประมาณ3เที่ยว นะครับ การแข่งขันจะจบภาคเช้า ก็จบเรือในรอบแรก แล้วจากนั้นมาดูผลคะแนนครับว่า จะมีลำไหนบ้าง ที่เล่นถ้วยกอง นะครับ เอาละครับนิ่งแล้ว ของดีนะครับ ช่วยกันดูแลนะครับ พี่น้องทั้งสองฝากฝั่งถือว่าสุดยอดฮะขอบคุณพ่อค้าแม่ขาย ขอบคุณทีมงานไลฟ์สดด้วยนะครับทีมงานของใหม่ชัยสิงห์แพรใสพลอยสวยนะครับให้ความชัดเจนให้ท่านผู้ชมทางบ้านที่ได้มีโอกาสได้เข้าสู่สนามวันนี้ได้ชมกันนะครับ
ผมอยากขอบคุณท่านสท ปลัดทรงเสียงทองครับที่มากระซิบว่าอาจารย์ นะครับมีคนตกน้ำเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะพอดีแกมาบอกก็มองเห็นนะครับก็ร่วมมือช่วยกันครับอาจารย์ครับออกมาเลยครับ
มาแล้วจ้า
คู่นี้เป็นหนึ่งในถูกคู่คนดูชูแดงครับออกแต่กันตอนนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวมาดูที่ว่าเดี๋ยวนี้จะทำว่าอีน้ำว่าเพชรลองสิวจะเจอสมชื่อหรือไม่เจอกันไม่กี่วันเวลากับแชมป์ตลอดกาลก็คือหงฟ้ามหาราชจากบ้านโดนแดงโดนแดงตำบลแดงอำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องเลยใส่กันมาชื่อนี้คู่ขี้สูสีดูดีใส่กันมาไม่ผิดขบวนลาหมาสองน้ำประชองกับลำทองไม่หลีไม่รอไม่ขอผิดทะลองนะจ๊ะเที่ยวนี้
เอาละครับท่านผู้ชมมาตามดูโอ้โหมันสุดใสมาพี่น้องพี่น้องจากหัวลงไปพบกับพี่น้องจากดงแดงนั่นคือหงฟ้ามหาราชโอ้โหตอนนี้อาจารย์ตีเกียร์คุมอยู่ตอนนี้ตามมาได้ครับโอ้โหเอาละใส่กันโอ้ยดีทีเดียวอีเท่าไหร่ใส่กันมามันก็โอ้โหถือว่าเป็นใส่กันไทยแต่ตอนนี้จะตีกันยังคุมอยู่ดีๆอยู่โอ้โหขอมาเป็นเรื่องอีเท่าไหร่ใส่กันมาใส่กันแล้วครับคุณทอง
ก็ถือว่าเป็นรั้วบ้านพี่เมืองน้องแล้วครับไม่ว่าจะเป็นเพชรร่องสิวไม่ว่าจะเป็นหงฟ้ามหาราชโอ้โหถือจะกับหมอลำดังทีเดียวตอนนี้ไม่ใช่หมอลำแต่เป็นหมอเรือเอาแล้วเริ่มขับเริ่มเที่ยวเริ่มขับเริ่มขยี้เริ่มเบียดเริ่มบี้เริ่มเสียดเริ่มสีกันแล้วมาถึงเส้นนี้ทีไรโอ้ยหัวใจจะวายทุกทีเริ่มตีแล้วพี่เริ่มตีเริ่มตีตีตีกันมาแล้วจ้า
ที่เดี๋ยวนี้ไม่สนใจพี่น้องครับสองคนนี้มาสุพรรณที่จะมองที่มาแล้วก็จะได้เพราะว่าพยัคฆ์ร้ายสองครับตอนนี้ช่วงจากหนังมาจะได้จะโอ้โหใจเสียไปช่วงเจ้าสาวลึกก็สุพรรณใจสุพรรณที่มาตลอดเวลาเพชรลงสีออกไปแล้วของฟ้า
แดงเหยียบเลย
วัดใจกันเลย
กลางเลยกลางเลย
ที่เราจะพยายามไปจากโอเปร่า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 แจ็คแถมด้วยมีทีเดียววิ่งมาของฟ้ามหาราชเริ่มตีดีแล้วเริ่มตีดีแล้วตอนนี้พี่รองบอลไทยหรือไม่ คุณดูของเราของเราของเราตอนนี้โอ้โห ตัวนี้เป็นไงว่าไงเพชรลำเสียงเพชรว่าไงเพชรลำเสียงมาเลยผมว่าไงเพชรลำเสียงเอียงเอียง โอ้โหมันเป็นเพชรลำเสียงไปเลย ตอนนี้คุณตัวนี้สุดท้ายก็ ดูว่า เข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลเรือเที่ยวที่ 12 ระหว่างโอ้โห หงฟ้ามหาราชร่องน้ำแดงพบกับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับผลการแข่งขันนั้นคณะกรรมการเช่นกันครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีแดงเป็นเรือหงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายชนะอีกหนึ่งเที่ยวครับท่าน
มาดูในเที่ยวอีก ร่องน้ำสีแดงเป็นนครเทวี ส่วนร่องน้ำสีเงินนั้นเป็นหน้าที่ของเรือเพชรศักดิ์สิทธิ์ท่านผู้ชม แล้วฝากไปยังเรือประเภทท้องถิ่นนะครับ ชิง บรรจุฝีพายลงเรือแล้วนำเรือไปรอที่จุดปล่อย เอา ไม่ว่าจะเป็นเรือขุนสุวรรณเชิญครับที่จุดปล่อย
พี่น้องจากบ้านกระสังตำบลท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับผู้พิชิตแห่งสายน้ำรองแชมป์อันดับที่หนึ่งที่สนามบ้านท่าสามัคคีครับจากกาฬสินธุ์และสนามบ้านผักกาดหญ้าวันนั้นชนะตะเคียนแก้วแต่วันที่ 11 ที่ผ่านมานั้นชิงกับหงฟ้ามหาราชได้แค่รองแชมป์ลำดับที่หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรือดีที่มีฝีพายแกร่ง ที่เมืองน้องพี่น้องจากบ้านพงสวาย นะครับวัดโพพุทธสารามท่าตูมสุรินทร์ทีมงานของท่าน ประสงค์เสียงทองและก็ท่านสท ทองใบ เอาละครับเที่ยวนี้ศึกสายเลือดท่าตูมเจอกับท่าตูมครับอาจารย์ครับ
โอ้โหเป็นบ้านพี่เมืองน้องครับจะเชื่อครับว่าในสนามคำว่าพี่ว่าน้องเอาไว้ก่อน สู้กันจริงๆจังๆใครแพ้ใครชนะ ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ท่าตูมเจอท่าตูมพี่น้องทางจังหวัดสุรินทร์และเอามาประมูลกรุ๊ปกรุ๊ปกันเนี่ย โง่
ก็ถือว่าเป็นเรือและในการดูแลด้วย 8 ตุลาคมปี 65 ได้แชมป์ถ้วยพระราชทาน
ทั้งสี่ลำเลยนะครับ บรรจุฝีพายประเภทท้องถิ่นครับ
เอา ไข่โซ่หัวแหนไปอีกทีเก
ใช่เอาให้จบในเที่ยวรอบแรกก่อนเลย
เอาแล้วก่อนเอาไปใช้คือใช้ยืนสาโซ่เตี้ยให้พระเยสถิตต้องเป็นคนหูคนตานะ
ครับผม ใช่ นานๆจะได้เห็นที
มาเป็นผีพายเก้าสมัย30 ปีขึ้นหลัง ยืนสี่คนหาคนสาโซ่หัว
ใช่
โอ้ยถ้ากี่มวนทำได้เนาะ
ซึ่งเป็นเรือที่หาดูยากแล้วครับทุกวันนี้ประเภท ยืนโซ่หัวแหงน นะครับฝากไปยังขุนสุวรรณ แม่ย่าขนุนทอง นางมณีศรี แล้วก็ นางพญาหงขาวครับเรือประเภทโบราณโบราณเรือสมัยคุณปู่คุณตาคุณพ่อคุณแม่ เหลือไว้ให้เราดูครับเป็นขวัญตา
ถ้าสองคู่นี้ แข่งเสร็จก็จะประมาณ 14 นาฬิกาครับอาจารย์ครับก็จะประมาณนั้น ครับหลังจากนั้นเราก็จะหยุดร่วมรับประทานอาหารประมาณ 29 นาที ขอจะเพิ่มชั่วโมงนะครับ ขอที่ขอจะเพิ่มชั่วโมงครับ29 นาที เจ้าเพื่อนกันที่ บ้านเจ้า มีสาบายน้ำอ้อมที่คือบ้านไผ่บ่ เพราะน้ำท่วม อาจจะพี่น้องชาวเรือทั้งสี่ลำครับขุนสุวรรณแล้วก็ขุนทองมณีศรีแล้วก็พญาหงขาว เรามาจากอำเภอสามใจครับรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งสายน้ำของพี่น้องประเทศของอีสานบ้านเราให้อยู่คู่กับลูกหลานตลอดไปครับ
ก็เห็นพี่น้องชาวเรือ ท้องถิ่นนะครับเรือโบราณ ลงเรือกันเพียบแล้ว นี่สิครับเขาเรียกว่ารักกันจริง เมื่อถึงเวลาทำการแข่งขัน ขอบคุณเรือทุกลำด้วยนะครับวันนี้
ขุนสุวรรณแล้วก็ ขนุนทองมณีศรี นะครับพญาหงส์ขาวขอบคุณทีมงานผู้จัดด้วยนะครับที่ รักษาขนบธรรมเนียมอันดีงามของเราไว้ขอชื่นชมและยินดี
เจ้าย่าขุนทองท่านผู้ชม
นะครับท่านนายกคนเก่ง
จับตาดีๆนะท่านผู้ชม
ท่านรองคนดีนะครับแล้วก็ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับวันนี้เราขอชื่นชมพร้อมทีมงานด้วยนะครับ
โอ้โห ยอมใจเจ้าของวันนี้ ไม่มีใครคุมไม่มีใครเฝ้าเลยครับ
ไปสู้เขา
โอ้โห
อาจารย์สุรพลบอกว่าตั้งไว้แล้วจะไปไหนก็ไปหมด
โอ้โห ยอมรับครับมองไปเมื่อไหร่ไม่เห็นเจ้าของเครื่องเลยครับ
วันนี้ดีใจเจอพี่ใหญ่เจอพี่อยู่นะครับของรักษาลูกทุ่งไทยเสมอแล้วก็พี่นางเพิ่งออกจากโรงพยาบาลออกแล้วเพิ่งดี
ไปนอนต่อบอกว่ารับโรงพยาบาลก่อน
นะ ที่นั่นว่าเราแยกคนอื่นไปนอนต่ออีก
อ๋อ พ่อทีมนั้นอีก นี่คือทีมงานเจ้าย่า ขนมทอง
มองข้างหลังนี่เป็นชื่อของนายกเล็ก
โอ้โห
ดารุณีบุญล่านายกคนสวยจากเป็นที่เรียบร้อยเทพศักดิ์สิทธิ์กับนครเทวี ดาบิเลตจากอำเภอท่าตูมสุรินทร์
เบิกตาให้กว้างมองไปให้ไกล มองไปทางไกล โอ้โหฟ้าไม่ ครับท่วมแล้วก็ไป โอ้ อะไรกันนักหนา นิ่งแล้วนครเทวี ร่องน้ำสีแดง ท่าตูมทั้งสองลำครับ คำที่ว่าเป็นพี่เป็นน้อง ก็ยังอยู่ในใจเสมอ แต่การแข่งขันเที่ยวนี้ต้องเอาศักดิ์ศรี ของบ้าน ของเรือไว้ก่อน เหลือเกิน มาแล้วจ้า
ออกมาขนาดขาจริงๆครับพี่น้องเห็นไม่ได้เห็นได้ราศีที่ตาผายคุณขยับทางออกมาสุสละโอลังการอินทรีเริ่มบนเริ่มที่กันแล้วครับท่านผู้ชมครับที่ว่าเที่ยวนี้คู่นี้ที่บ้านพี่เมืองน้องจากท่าเราสู่ที่ช้างใหญ่ทั้งสองลำเทพศักดิ์สิทธิ์เจอใครไม่เจอฉันไม่เจอกับนครเทวีเพิ่งจะได้เคยเห็นนี่แหละเคยเพราะว่าเจอแต่นครโคราชกับนครเวทีกับนครเทวีวันนี้เพิ่งจะได้เจอโอ้ยไม่ยอมใจไม่ยอมสมองอีกเป็นเทพศักดิ์สิทธิ์คุณผู้ชมว่าวันนี้เอาเลยเว้ยไม่เจอของจะถูกนครเทวีจี้มาแล้วจี้มาแล้วเริ่มสับหน่อยใจมาจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมโอ้โหท่าตูมเจอท่าตูมสุรินทร์เจอ
เมืองไงนะเมืองสับเนี่ยสับซ่ากัน ฮะ พี่สับซ่าเดี๋ยว ฟังพี่คือสับเร็วเดี๋ยวฟังคุณคือสับเล่นๆเดี๋ยว
เทพศักดิ์สิทธิ์ก็ถามลึกๆในใจว่ายังไงนครเวทีโอ้เวทียังไงโอ้โหเทวีแม่หลงซะแล้วไม่ธรรมดาโอ้โห แม่เวทีได้ยังไงต้องเป็นเทวีเอาว่าไงเทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์เทพศักดิ์สิทธิ์พยายามขยับนิดพยายามขยับเรือแล้วเอาอะไรต้องได้ต้องได้โอ้ได้ใจเหลือเกินนครเทวีเริ่มเบียดจี้เริ่มเบียดจี้ไม่จี้ซ้ายจี้ขวาจี้หน้าจี้หลังจี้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 มาแล้วจ้า
คุณผู้ชมตอนนี้บอกว่าแพ้เบอร์เลยทีนี้เป็นเรื่องมาที่จะว่าลอยหน้าลอยตาไม่เจอหัวหน้าผมจะเป็นเพียงแค่เดียวนี่มาแบบสบายสบายเริ่มคุมเชิงได้แล้วเทพศักดิ์เริ่มคุมเชิงได้แล้วแต่ว่า
ขอบคุณขอบคุณที่ดูแสดงที่ดู เจอคิวแล้วเจอเทพศักดิ์สิทธิ์คิวแล้วไปคิวแล้วจะว่าอย่างไรเอาละครับเอาทางนี้มองหน้ามองตาจูสาวสาวลึกว่าจะว่าจะนอนหรือจะสาวเราสุดท้ายอย่างนี้ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะหนีไปตลอดปลอดภัยหรือไม่
โอ้ย
กู้ภัยครับกู้ภัย
ตกน้ำเอาบ่เบิดตกน้ำแล้ว
มีปัญหา
ตกน้ำอีกแล้วตกน้ำอีกแล้วตกน้ำ เร็วเร็วเรือคนตกน้ำอีกแล้ว เร็ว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 
เรือหงขาวครับ ขอบคุณที่ได้ผลมากมายเป็นไรครับ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับไม่เป็นไรกับหงขาวขอบคุณที่ได้ขอบคุณมากมาย นครเทวีมาเลยครับนครเทวีมาเลยเพราะว่าเรือหงขาวไปช่วยแล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ
โอเคเรือฝีพายหล่นตกน้ำท่านผู้ชม สองรอบแล้ว
ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่ 13 ระหว่าง นครเทวีร่องน้ำแดงพบกับเรือเทพศักดิ์สิทธิ์ครับร่องน้ำสิงห์นะครับ ผลการแข่งขันคณะกรรมการตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำ สีน้ำเงินครับเป็นเรือเทพศักดิ์สิทธิ์เป็นฝ่ายชนะครับ เรือเทพศักดิ์สิทธิ์แต่ว่าที่มีการสนอ พอพันขันเวลายังรออยู่ด้วยผู้ช่วยทีมท่านผู้ใหญ่ประสิทธิ์สุขครับ ส่งตัวแทนมาเจรจากับท่านกำนันด้วยไปซอยกันไปซอยกันนะ บอกไก่ทะเบียนราบอพันขัน
ขออนุญาตนะครับ ฝากเรือด้วยครับ เรือเร็วจะได้ขอท่านกองอำนวยการเป็นบอยเพราะว่าเห็นมีความผิดพลาดหลายประการ ก็เชิญเขามาคุยกันไปแล้วเนาะว่ามันมอบหมายกันไปแล้วว่าที่ซอย ดันดินว่าสั่น ก็ได้คุยกันอยู่เท่านี้ก็มาคุยกันให้มันชัดเจนเนาะของคนไทย แต่เดียวกับเป็นคนไทยที่ไทยบนโลกก็คือไปดีมากๆอีกส่วนหนึ่งก็คือหน้าที่รับเชิญของอบตศรีสว่าง ก็เชิญท่านกองอำนวยการเพราะว่าถ้าเห็นจังซี่แล้วมันบ่ไหวเนาะ ก็มาคุยกันว่าสิไปจังไหน เนาะเรียนเชิญนะครับ
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตขอบคุณนะครับนครเทวีนะครับ ก็เรือลำนี้ ชมจ่านะครับจะมีฝีพายสุภาพสตรีด้วย นะครับสร้างสีสันบ้านพนันย่า บ้านจาเตยน้องๆที่เป็นสุภาพสตรี
ทีมกู้ภัยกู้ชีพเรือด้วยนะครับ ก็พยายามปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ นะครับ แต่เราก็เชื่อว่าด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่
โอเคปลอดภัยเรียบร้อยท่านผู้ชม
ท่านจะดูแลพวกเราให้แคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง แต่พวกเราก็จะต้องดูแลพวกเราด้วยนะครับ
ลำดับต่อไปเป็นเที่ยวสุดท้ายในรอบเช้าครับอาจารย์ครับ
เป็นเที่ยวที่ 4เป็นหน้าที่ของเรือประเภทท้องถิ่นครับทีมเที่ยวที่2เป็นของ
สุดท้าย
ขุนสุวรรณ ลูกน้ำที่2เป็นแม่ย่าขนุนทอง ลูกวิ่งที่3เป็นหน้าที่ของนางมณีศรี ลูกวิ่งที่4ครับลูกวิ่งสุดท้ายเป็นของเรือหงฟ้าเป็นของเรือนางพญาหงขาวครับท่านผู้ชม เชิญครับที่จุดปล่อยนะฮะ
ปลอดภัยแล้วเด้อท่านผู้ชมเรียบร้อยมาส่งถึงฝั่งแล้วทีม
เอาเชิญครับพี่น้องชาวเรือ
ฝีพาย นครเทวีนะครับ
เป็นเรือท้องถิ่นครับเรือโบราณพี่น้องชาว บ้านสว่าง นะครับช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ และนะครับอนุรักษ์เอาไว้ สืบสานไว้ลูกหลานได้ดูกันถ้า